ประเทศไทยรวมหรือเนื้อชาติเชื้อไทย เป็นประชารัฐ ประไทยของไทยทุกส่วนอยู่ดำรงธงไว้ได้ทั้งมวลด้วยในหลวงไม้รับ
เฮ้ยอะไรอ่ะ
มันไม่แก่เมื่อไหร่อ่ะ
เฮ้ยอะไรอ่ะ เปิดดูไหม
เฮ้ยเปิดดูไหม
โรงเรียนบ้านเนินสะอาด มีการกำหนดค่าเป้าหมาย ตามมาตรฐานการศึกษาของสถานศึกษา ทั้งระดับปฐมวัย และระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน เพื่อการประกันคุณภาพภายในของสถานศึกษา โดยได้รับความเห็นชอบ จากประธานคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน มาตรฐานการศึกษาของสถานศึกษาระดับปฐมวัย มาตรฐานที่ หนึ่ง คุณภาพของเด็ก โรงเรียนบ้านเนินสะอาด มีการพัฒนาเด็กทางด้านร่างกาย ให้มีสุขภาพแข็งแรง มีสุขนิสัยที่ดี และสามารถดูแลความปลอดภัยของตนเองได้ เด็กปฐมวัย มีพัฒนาการทางด้านอารมณ์ จิตใจ การควบคุม และแสดงออกทางอารมณ์ได้ดีเยี่ยม มีพัฒนาการทางด้านสังคม สามารถช่วยเหลือตนเองและเป็นสมาชิกที่ดีของสังคม ไปพร้อมกับการพัฒนาการทางด้านสติปัญญา สื่อสารได้ มีทักษะกระบวนการคิดขั้นพื้นฐาน ตลอดจนการแสวงหาความรู้อย่างต่อเนื่อง มาตรฐานที่ สอง กระบวนการบริหารและการจัดการ ในด้านกระบวนการบริหารและการจัดการ โรงเรียนบ้านเนินสะอาด มีหลักสูตรครอบคลุมพัฒนาการทั้ง สี่ ด้าน ที่สอดคล้องกับบริบทของท้องถิ่น มีการพัฒนาปรับปรุงหลักสูตรสถานศึกษาระดับปฐมวัย ให้ทันต่อเหตุการณ์ปัจจุบัน จัดครูให้เพียงพอกับชั้นเรียน พร้อมทั้งส่งเสริมให้ครูมีความเชี่ยวชาญด้านการจัดประสบการณ์ โดยครูผู้สอนระดับปฐมวัย มีการเข้ารับการอบรมพัฒนาตนเอง เกี่ยวกับวิชาชีพ และการจัดการเรียนรู้อยู่เสมอ นอกจากนี้ในการจัดประสบการณ์ปฐมวัย โรงเรียนได้จัดสภาพแวดล้อมและสื่อ เพื่อให้เกิดการเรียนรู้อย่างเพียงพอและปลอดภัย มีห้องเรียน ห้องสุขา มุมประสบการณ์ที่หลากหลาย เพียงพอและปลอดภัย โรงเรียนบ้านเนินสะอาด ได้ให้บริการสื่อเทคโนโลยีสารสนเทศ และสื่อการเรียนรู้เพื่อสนับสนุนการจัดประสบการณ์ ซึ่งได้รับการบริหารด้านงบประมาณที่สนับสนุนเด็กอย่างต่อเนื่องและเกิดประสิทธิภาพ ในด้านของการบริหารคุณภาพ โรงเรียนบ้านเนินสะอาด เปิดโอกาสให้ผู้เกี่ยวข้องทุกฝ่าย ทั้งคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ผู้ปกครอง ตลอดจนชุมชน ให้เข้ามามีส่วนร่วม ทั้งด้านวิชาการ งบประมาณ ด้านงานบุคคล ตลอดจนด้านการบริหารงานทั่วไป มาตรฐานที่สาม การจัดประสบการณ์ที่เน้นเด็กเป็นสำคัญ ครูผู้สอนระดับปฐมวัย มีการกำหนดแผนการจัดประสบการณ์ที่ส่งเสริมให้เด็กมีพัฒนาการทุกด้านอย่างสมบูรณ์ เต็มศักยภาพ พร้อมทั้งสร้างโอกาสให้เด็กได้รับประสบการณ์ตรง ให้เด็กได้เล่น และปฏิบัติอย่างมีความสุข ประกอบกับการจัดบรรยากาศห้องเรียนที่เอื้อต่อการเรียนรู้ และการใช้สื่อเทคโนโลยีที่เหมาะสมกับวัย ซึ่งตลอดกระบวนการพัฒนา โรงเรียนมีการประเมินพัฒนาการตามสภาพจริง และนำผลการประเมินที่ได้ไปปรับปรุงเพื่อให้สามารถจัดประสบการณ์และพัฒนาเด็กปฐมวัยได้อย่างต่อเนื่อง มาตรฐานการศึกษาของสถานศึกษาระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน มาตรฐานที่หนึ่ง คุณภาพของผู้เรียน ด้านผลสัมฤทธิ์ นักเรียนโรงเรียนบ้านเนินสะอาด มีความสามารถในการอ่าน เขียน สื่อสาร คิดคำนวณ มีความสามารถในการคิดวิเคราะห์ คิดอย่างมีวิจารณญาณ สามารถอภิปราย แลกเปลี่ยนความคิดเห็นและแก้ปัญหา นักเรียนสามารถใช้เทคโนโลยีสร้างนวัตกรรม มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน มีความรู้ ทักษะพื้นฐาน และมีเจตคติที่ดีต่องานอาชีพ นอกจากเป็นคนเก่งด้านวิชาการแล้ว นักเรียนยังมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ และค่านิยมที่ดี มีความภูมิใจในท้องถิ่น มีการยอมรับที่จะอยู่ร่วมกันบนความแตกต่างและหลากหลาย มีสุขภาวะทางร่างกายและจิตสังคมที่ดี มาตรฐานที่สอง กระบวนการบริหารและการจัดการ ในด้านของการบริหารจัดการ คณะผู้บริหารมีการกำหนดเป้าหมาย วิสัยทัศน์ และพันธกิจ ที่สอดคล้องกับบริบทของสถานศึกษาและชุมชนอย่างชัดเจน พร้อมทั้งนำแนวทางที่กำหนดมาปฏิบัติอย่างจริงจัง โรงเรียนบ้านเนินสะอาด มีระบบจัดการคุณภาพ และพัฒนาการบริหารจัดการ โดยกระบวนการ Knowledge Management มีการกำกับ ติดตาม พร้อมทั้งประเมินผลปรับปรุงอย่างมีส่วนร่วมทุกภาคส่วน ครูผู้สอนระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน ได้เข้ารับการอบรมพัฒนาตนเอง เกี่ยวกับวิชาชีพ และการจัดการเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง มีกิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ การจัดประสบการณ์ และทำกิจกรรม พี แอล ซี การจัดการศึกษาระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน โรงเรียนบ้านเนินสะอาด มีการจัดสภาพแวดล้อมทางกายภาพและสังคม ที่เอื้อต่อการจัดการเรียนรู้ ทั้งภายในและภายนอกห้องเรียนอย่างปลอดภัยและมีคุณภาพ มีการจัดระบบเทคโนโลยี เพื่อสนับสนุนการบริหารจัดการและการจัดการเรียนรู้ของผู้เรียนที่เหมาะสม มาตรฐานที่สาม กระบวนการจัดการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ครูผู้สอนมีการจัดการเรียนรู้ผ่านกระบวนการคิดและปฏิบัติจริง สามารถนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตได้ ครูมีรูปแบบ เทคนิค วิธีการจัดการเรียนรู้ พัฒนากระบวนการคิด สู่การปฏิบัติ เพื่อให้ผู้เรียนสามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ โดยครูมีการวิเคราะห์และจัดการสอนแบบ Active Learning ใช้ศาสตร์พระราชาและปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ในการพัฒนาการเรียนรู้ ผู้สอนได้นำสื่อ เทคโนโลยี ตลอดจนแหล่งเรียนรู้ที่เอื้อต่อการเรียนรู้ที่ทันสมัย มาสร้างองค์ความรู้ให้แก่ผู้เรียน มีการจัดการเรียนรู้จากแหล่งเรียนรู้ในท้องถิ่น ครูผู้สอนมีการบริหารจัดการชั้นเรียนในเชิงบวก มีการพัฒนาและปรับใช้ระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนที่มีคุณภาพ และทั่วถึงนักเรียนในระดับรายบุคคล ใช้การตรวจสอบและประเมินผู้เรียนอย่างเป็นระบบ วัดและประเมินผลด้วยวิธีการที่หลากหลายตามสภาพจริง และนำผลการประเมินนั้นมาพัฒนาการจัดการเรียนรู้อยู่เสมอ ทั้งนี้ในการจัดการเรียนการสอน ครูมีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้และให้ข้อมูลสะท้อนกลับ เพื่อพัฒนาและปรับปรุงการจัดการเรียนรู้อยู่เสมอ คณะครูร่วมกันดำเนินกิจกรรม พี แอล ซี เพื่อนำผลที่ได้มาพัฒนาศักยภาพผู้เรียน พร้อมด้วยการดำเนินระบบนิเวศภายในที่เข้มแข็ง ทั้งจากผู้บริหารและเพื่อนครู เพื่อสะท้อนผลการจัดการเรียนรู้ จากนั้นจึงนำผลที่ได้สู่แผนการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน และดำเนินการพัฒนาผู้เรียนให้สามารถเติบโต และเป็นพลเมืองที่ดีของสังคมอย่างยั่งยืนต่อไป